最果てのストーリー抱いてあてもなくさまよい続けた。滲んだ New World It's only just begun. 今始まりの。
ไอเตี้ย อยู่ไหม
อยู่
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
อยู่เว้ย
<laughs> อ้าวละละละได้ยินได้ยิน
เสร็จแล้ว
ทำอะไรนี่
ตาม เกี่ยวกับวันภาษาไทย
อ๋อ มีเด็กรักเรียนนะเนี่ย
อะไรนะ
เป็นเด็กรักเรียนดีนะเนี่ย
ไม่ ยอดแล้ว
โอ้ย ยอตัวเองเข้าไปใหญ่เออ
โอ้หนังเราจะเล่นแล้ว
ฮะ
หนังใกล้เล่นแล้ว
หนังจะเล่น
โอ้ยไม่รู้เรื่อง
ซีรีส์เกาหลีอะ
เออ
นั่นไงว่าแล้ว
เฮ้ยเล่นเล่นแล้ว
อือหือ
โอ้
นี่เป็นติ่งเกาหลีแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ไม่มีนะ อะไรนะ
เป็นติ่งเกาหลีแต่เมื่อไหร่นะ
บ้าก็ดูไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ใช่เหรอพระเอกหล่อเปล่า
หืม
พระเอกหล่อหรือเปล่า
ไม่นะ
น่าจริงเหรอ
เอ๊ะหรือหรอ เอ๊ะหรือหรอยังไงไม่
น่า เฮ้ยหล่อสู้เขาได้เหรอ
ก็อาจจะได้นะ
น่ะ
อืม
ก็อาจจะได้นะ
มหาลัยเที่ยงคืนน่าดูเนาะ
เออมหาลัยเที่ยงคืนยังไม่ได้ดูเลยมันเข้าเว็บยังอะ
ไม่รู้ว่ามันบอกว่าฉายอะฉายที่โรงภาพยนตร์
อืม
วันนี้เมื่อวานที่28ฉายเรื่องฉายตั้งแต่วันที่28
เฮ้ยวันนี้เขาไปเที่ยวกับเพื่อนก็อันนี้เหมือนกัน เตรียมจะเข้าโรง
อืม เจ็บตาว่ะ
เนาะ เป็นไรนี่
ขยี้ตามากอะดิ
เออเหอะ ง่วงเหรอ
เขายังไม่รู้เลยเนี่ยว่าชุดเขาจะเหมาะหรือเปล่านะ
โอ้ยระดับตัวเองใส่อะไรก็ไม่เหมาะ
เออ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น แล้วได้ข่าวว่าอยู่บนสแตนด้วยไม่ใช่เหรอเราอะ
ใช่ เอ้ยแต่เขาไม่ขึ้นหรอกแต่ไม่อยากขึ้นอ่ะ
ทนร้อนไปทนร้อนไป
แหมว่าแต่ฉันเธอก็ขึ้นไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ขึ้นต้องเป็นนักกีฬา
ไม่เกี่ยวขึ้นหมด
เอ้ยเขาลงแข่งทั้งสามอย่างต้องมีเวลาพักให้นักกีฬาบ้าง
ก็นั่นแหละเหมือนกันปะนี่ก็แข่งต้องสองอย่างแล้วต้องไปคุมน้องอีก
อ๋อ
หรือไม่จริงอีหนู
ไม่จริง
คุมเปตอง เอ้ยไม่ใช่คุมเทเบิลเทนนิสพูดผิด
เอ๊ะ เทเบิลเทนนิส
มีใครออนมั้ง แต่ความจริงวันนี้จะไปทำสแตนนะเนี่ย
เออ จะว่าไปเขาก็อยากเล่นเทนนิสอะ
หืม
จะว่าไปเขาก็อยากเล่นเทนนิสแต่ไปลงเพิ่มอีกอย่างดีกว่า
ปิงปองอะนะ
เท เทเบิลเทนนิสใช่ปะล่ะ
อืม หายใจไม่ทั่วท้องเลย
เอ้าก็ปกติหายใจทั่วปอดกันไม่ใช่เหรอ
เออ ยอกย้อนทุกค
ฮะ แถวบ้านเรียกกวนตีน
ำเออ
เอา
กวนตีน
เขาไม่ผิดใช่ปะล่ะ คนหล่อทำอะไรก็ไม่ผิดใช่ปะ
อืมอยากจะอ้วก เฮ้ย อยากจะอ้วกออกมาแบบ
โอ้
เป็นไร
ยุงกัด ยุงลายด้วยนะ
อยากจะตบยุง
เดี๋ยวจะตบตัวเอง
เขาจะตบยุง กล้ามากัดแฟนเขาเหรอนี่
นั่นน่ะ
ไปนะ
<laughs> นักเลงนักเลง นักเลงเก่านะเราอะ
ว่าไป ว่าไปนั่น
น่ะ ใช่หรือเปล่า
โดนเนื้อตัวแฟนตลอดตบแม่ง
<laughs>
คิดว่าเขาทำเหรอไม่หรอก
นั่นน่ะ
เป็นคนไม่สู้คนค่ะ
นะโอเคเดี๋ยวเขาจะได้ไปรังแก
อะไรนะ
เปล่าไม่มีไร
จ้า
เขาจะได้ไปรังแก
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
รังแกไงอะ
ก็คล้ายๆกับรังแค
เออ อ๋ออ๋อ ลืม
ตัวเองเป็นพี่เขาเกือบปีเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ตัวเองเป็นพี่เขาเกือบปีเลยใช่ไหม
มังกี้
โคตรแก่
เออแกก็เลิกดิ
อุ้ยล้อเล่น <laughs> แกล้อเล่นนะ
บ่นจังเขาว่าแกเนี่ย
ก็เห็นตัวเองแก่ก็เลยบอกว่าแก่
อุ้ยแม่
เอาแม่กลับมาแล้วเหรอ
ไป ตบไม่ ตบให้ดิ้นเลย
จริงเหรอ โอ้ตบเขาได้ลงคอแล้วเนี่ย
ใช่ คิดว่ากล้าไหม
ไม่กล้า
กล้า
ถูระดับเขาแล้ว
ฮะ
ระดับเขาแล้วเขาไม่แพ้ตัวเองหรอก
แน่ใจว่าไม่แพ้เขา
แน่ใจโอ้โหคนอย่างเขานี่แบบ นะลูกผู้ชายตัวจริงถีบผู้หญิงตั้งเยอะตั้งแยะอ้าวไม่ใช่
อ้าวอ้าวเหรออ้าวเหรอ
<laughs>
อยากอยู่ดีๆทำให้แบงค์แม่งอึ้งไปเลยวะ
ฮะ
อยากแบบ แบงค์ยืนอยู่เฉยๆแล้วเขาแบบทำให้แบงค์อึ้งเลยอย่างนั้น อึ้งแบบไปพักนึงอะ
อ๋อ ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยถ้าตบเขาเขาไม่เจ็บนะเว้ยเขาหน้าด้าน
อะไรนะ
ถ้าตบเขาเขาไม่เจ็บนะเขาหน้าด้าน
จ้าได้ นั่งทำข้างล่างดีกว่า
เออวิทย์คณิตมห้านี่การบ้านเยอะไหมเนี่ย
ก็ อืมไม่มั้ง
มสี่วิทย์คณิตเขาก็ว่าการบ้านเขาเยอะแล้วนะ
ยางติดมืออีก
แต่เขาว่ามันเรียนง่ายกว่าโรงเรียนเก่านะเว้ย
อืม
ตัวเอง
อืม
อืมวันจันทร์อยากกินอะไรอ่ะ ไม่
อืม
เอาข้าวนะกินจนเบื่อแล้ว
อ้าวไม่กินข้าวกินอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้
อืม
ก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรพวกนี้
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรพวกนี้
เอ้า เขากินข้าวตัวเองกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออทำไมคิดว่าต้องกินตามเขาเหรอ
เปล่า กูว่าเดี๋ยวพอไม่มีเขากินด้วยแล้วเดี๋ยวเหงา
เหงาอะไรไม่เคยเหงา
หลา
อืม กระดาษงอเลย
กระดานงอ
อืม
ไอ้ที่พับอะเหรอ
อะไรนะ
ไอ้ที่พับพับอะเหรอ
อ่า รู้ได้ไงเก่งเนี่ยเรา
ก็เสียงกระดาษตีปึงปึงปึง
เหรอ
จ้ะ ตัวเองทำอะไรอยู่นะ ทำกันบ้าน
ก็ อืม
นั่น แล้วไหนบอกจะทำกันบ้าน
ดูหนัง ทำเสร็จแล้ว
เออโอ้โหทำอะไรแป๊บเดียว2 วิเองนะ
อะไรเขานั่งทำตั้งนานแล้วเธอ
อ๋อเหรอนั่นแล้วเมื่อกี้บอกทำกันบ้านดีกว่า
ไม่อยาก
อืมไม่อยากจะคุยเลย
อะไรนะ อะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไรแม่คนเขียนเร็ว
แน่นอน
เอออยากให้เขาเขียนเร็วบ้างนะ
อ่านไม่ออกใช่ไหม
แอนออกดีลายมือดีกว่าตัวเองอีก
โอ้โห
คิคิ
ไม่เบื่อมาคุย
ไม่อะตัวเองเบื่อเหรอ
ไม่ก็เฉย
นั่นน่ะ
ๆไม่ไงก็กลัวว่าเบื่อ
อ๋อ เอ้ยจะเบื่อได้ไงล่ะ
จะได้ว่าง
จะเบื่อได้ไงแฟนเราจะน่ารัก
อือหือ
นี่แหละเป็นคนปากหวานก็ดีเงี้ยแหละ
อะไรนะ
เป็นคนปากหวานก็ดีเงี้ยแหละ
อืม
มีอะไรชวนคุยตลอดเวลา
เชื่อดีไหม
เชื่อดีเชื่อดี ถ้าเชื่อแล้วคุณจะรวย
แกต้องซื้อปลอกแขนอีกอะ
เอาไป ทำอะไร
ใส่ใส่เล่นกีฬา
เอาไปเตะ <laughs>
หึ
เตะฟุตบอลนี่ต้องมีข้อแขนด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่แบบไอ้นี่ไง ที่แบบ ปลอกแขนอะอืมไม่ให้มันดำ
อ๋อ โอ้โหนี่ห่วงดำอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่อยากให้มันไหม้ไปกว่านี้
<laughs> เขาไม่ให้มันไหวกันนี่ มีเงินด้วยนะ
อืม ยุงเยอะว่ะ
เยอะดิ
หึ
เยอะยุงอะ
อืม
ยุงในห้องเขาเขาต้องเอาไม้ตียุงเข้ามาไว้ในห้องเลย
อืม พี่เกลมีลูกยัง
บ้าไม่มี
อะไรนะ
ฮะ
พี่พูดอะไรนะ
ยัง บ้ายังไม่มี
ยังไม่ปล่อยอ่ะ
ปล่อยอะไร เฮ้ยหนอนเนื้อเกือบ
อืม
หนอนในเกมตัวใหญ่
อืม
ๆมันเหมือนสลิเชอร์มากเลยอะ